ถ้าเราอยากจะทำความรู้จักกับโคโรนาไวรัสเราต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าจริงๆแล้วไวรัสมันคืออะไรกันแน่ ไวรัสเนี่ยมีความซับซ้อนอยู่พอสมควร เพราะว่ามันเป็นสสารเป็นจุลินทรีย์บางอย่างที่อยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงถกเถียงกันอยู่เลยครับคุณผู้ชมว่าในท้ายที่สุดแล้วจะเรียกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตดี เพราะถ้าจะบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต มันก็มีองค์ประกอบบางอย่างไม่ครบ มันไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหนได้ แต่จะบอกว่ามันตายแล้ว มันก็ยังสามารถ reproductive หรือยังสามารถแพร่พันธุ์ได้ ไวรัสเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กที่ต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับ ดังนั้นเจ้าไวรัสเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษของมันก็คือ ถ้าจะนับว่ามันมีชีวิตก็เพราะว่ามันยังสามารถแพร่พันธุ์หรือถ่ายทอดพันธุกรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งได้ แต่มันต้องอาศัยเซลล์ที่มีโปรตีนของสิ่งมีชีวิตในการแพร่พันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ถูกก็คือไวรัสเป็นเหมือนปรสิตบางอย่างที่อาศัยในร่างกายของสิ่งมีชีวิตในการแพร่เผ่าพันธุ์ของมัน ถามต่อมาก็คือเมื่อไวรัสโคโรนาเข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้ว มันเข้าไปในร่างกายเราแล้วทำไมมันถึงเจาะจงเข้าไปเล่นงานปอดของมนุษย์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์และเป็นจุดสำคัญที่ทำให้หลายคนเสียชีวิตครับ ต้องบอกว่าถ้าสไปค์โปรตีนของเจ้าไวรัสเป็นเหมือนลูกกุญแจ ร่างกายคนเราก็ต้องมีแม่กุญแจถูกไหมครับ แม่กุญแจก็คือตัวรับเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายโดยตรง ซึ่งเจ้าแม่กุญแจเนี่ยได้อีกชื่อหนึ่งหรือที่จะเรียกให้ชัดเจนว่าตัวรับหรือว่า receptor ซึ่งตัวรับของไวรัสโคโรนาที่จะพาไวรัสเข้าสู่ร่างกายของเราได้พอดิบพอดีโดยตรงที่มีชื่อเรียกว่า angiotensin converting enzyme 2 หรือชื่อย่อๆก็คือ ACE2 เจ้า ACE2 นี้ดันมาอาศัยอยู่บริเวณปอดของมนุษย์พอดิบพอดีครับ พูดง่ายๆว่าเจ้าโคโรนาไวรัส 2019 มันมีตัวสไปค์โปรตีนเป็นกุญแจ แต่ตัวแม่กุญแจในร่างกายของมนุษย์ดันอยู่ที่ปอดซะเป็นส่วนใหญ่ พอมันไปถึงปอดถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วครับ พอมัน spark กันติดปุ๊บ เชื้อไวรัสก็จะเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์เราโดยสมบูรณ์ทำให้เราติดเชื้อ ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า endocytosis นั่นเอง เมื่อไวรัสเข้าสู่เซลล์ร่างกาย มันก็จะต้องพยายามอยู่รอดด้วยการแพร่พันธุ์หรือเพิ่มจำนวนครับ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่มันทำเป็น คือแพร่พันธุ์แพร่ไปเรื่อยๆ มันก็จะปล่อยสารพันธุกรรมหรือว่า RNA ออกมา เพื่อเข้าไปควบคุมนิวเคลียส แล้วก็สร้างไวรัสตัวใหม่ขยายตัวออกมาเรื่อยๆ เมื่อไวรัสมีปริมาณมากขึ้นในเซลล์ เซลล์ก็จะแตกออกทำให้เชื้อกระจายไปทั่วปอด และเชื้อที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ก็จะไปจับเซลล์ตัวอื่นทำซ้ำไปลักษณะแบบนี้วนไปเรื่อยๆ และมันก็จะถือโอกาสในการเพิ่มประสิทธิภาพตัวเอง หรือกลายพันธุ์ไปด้วยในหลาย ๆ กรณี ทั้งนี้ในระหว่างที่เชื้อกำลังกระจายตัวครับช่วงแรกๆ เราจะไม่รู้ตัวนะครับเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเชื้ออยู่ในร่างกายแล้ว จนมันกระจายได้พอสมควรครับร่างกายจะเริ่มรู้ว่ามีสิ่งแปลกปลอม และเมื่อนั้นกองทัพภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ก็จะระดมกำลังมาสู้กับไวรัสสำหรับบางคนช่วงนี้แหละครับที่จะเริ่มออกอาการไอจาม และก็จะแพร่เชื้อไปยังคนอื่น เพราะว่าเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันของเราเริ่มต่อสู้กับเจ้าไวรัสในร่างกาย พยายามทำงานอย่างหนักสู้เต็มที่เพื่อให้ไวรัสมันตาย และช่วงเวลานี้เองที่ทำให้เซลล์ปอดเสียหายเกิดบาดแผลแล้วก็แผลเป็นว่ากันว่าปัจจัยที่ทำให้คนแต่ละคน นะครับได้รับเชื้อแล้วออกอาการมากกว่าอีกคนหนึ่งเป็นเพราะปัจจัยในร่างกายของแต่ละคนมีภูมิคุ้มกันไม่เท่ากัน